บาดแผล
โอ้
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะน้อง
ได้ค่ะโอ้ย
น้องว่าไปซินี่เริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วเดี๋ยว
วันนี้มันมันต้องแต่งอย่างนี้มาเพราะว่ามันวุ่นวายอยู่กับนิ้วตัวเอง เสียเวลา
แอบบอกคุณผู้ชมได้เปล่าคะ
บอกได้เลย
นิ้วพี่ยุทธอะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเมื่อวานกรรมกรข่าวคุยนอกจอทำไมพี่ยุทธเงียบไปอ่าพี่ฮงรู้ไหม พี่ยุทธหายเงียบไปเลย นิ้วเจ็บค่ะนิ้วโป้งสองข้างนิ้วเจ็บทั้งสองข้างเลยค่ะพิมพ์ไม่ได้ค่ะถามว่านิ้วเจ็บจากอะไรคะ นิ้วเจ็บเพราะว่าพี่ยุทธแกะทุเรียนจ้า แกะทุเรียนไม่ใส่ถุงมือจ้า น้ำทุเรียนทิ่มเข้าไปในนิ้วสองนิ้วเลยจ้า ทิ่มเข้าไปแล้วมันน่าจะมีเชื้อเพราะว่าแกแรกเริ่มปวดปวดก่อนปวดปวดสองข้างนี่พี่ยุทธไม่อยู่ไม่พูดได้เต็มที่เลย <laughs> ตอนแรกมันปวดปวดก่อนอ่าพอปวดปวดปุ๊บทิ้งเอามาไว้ทิ้งไว้อย่างนั้นอาทิตย์หนึ่งจนกระทั่งปวดมากขึ้นเมื่อวานหาหมอจ้า กรีดหนองออกจ้า เป็นหนองทั้งสองนิ้วเลยจ้า จากการแกะทุเรียน พี่ยุทธก็เลยเมื่อวานนี้ กรรมกรคุยนอกจอเอ้ยกรรมกรไม่ใช่ Facebook Facebook สิ Facebook หายไปพิมพ์ไม่ไหวจ้าเจ็บนิ้วเดี๋ยวคุณผู้ชมขอดูนิ้วพี่ยุทธสิคะขอดูนิ้วพี่ยุทธสิ กรีดน้องออกไปเลยจ้า
อ่ะไปดู insert สิ insert ไปก่อน
อินเสิร์ตนิ้วพี่ยุทธเหรอคะ
ไม่ใช่พี่จะเดินเข้าไป ฮะ
ไม่มี insert ชูนิ้วหน่อยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
insert นิ้วค่ะ
มันสกปรกมันจับหนังสือพิมพ์จับกระดาษที่มี
แล้วเช้านี้นิ้วทั้งสองนิ้วแผลสีดำเลยจ้าเพราะว่าหนังสือพิมพ์ไปติด แล้วก็ระหว่างรายการเปลี่ยนพลาสเตอร์ไปสองครั้งจ้า
นี่มันเรื่องส่วนตัวไปสักนิดหนึ่งไหมอ่ะ
พี่ยุทธโชว์นิ้วให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิคะคุณผู้ชมเป็นห่วงคุณผู้ชมเป็นห่วง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไร วันนี้สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์ ขนมปังทานหน้ามอคค่า นี่ใหม่ หอมมอคค่าเข้มข้นเหรอ ทดสอบสักนิดหนึ่งนิ้วเจ็บ
ฉีกได้ป่ะคะ
อีกได้
นิ้วเจ็บ
ให้มันรู้ไปสิ มอคค่ามอคค่า น้องไบร์ททำอะไรมุดกันอย่างนี้เลยเหรอกล้องจับสิ
ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์นิดนึงค่ะ
ฮะ ไอ้ไอ้นี่มันหลุดออกไปนะ ลองสักนิดหนึ่งสิ
<laughs>
น้องกินเป็นไหม
อันนี้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์ขนมปังหน้ามอคค่า
อืม
หน้าใหม่เป็นไงมั่งคะ
หิว
ใช่ไหนลองชิมหน่อย
เรายังไม่คุยกันใช่ไหม
คุณผู้ชมอยากดูนิ้วพี่ยุทธนะคะ
ฮะ
นิ้ว
กินขนมกันสิ
เอาว่าพี่ยุทธแกะทุเรียนอะไรคะ
บอกไม่ได้เดี๋ยวทุเรียนเขาเดือดร้อน หืม
อืม
นั่น
เพราะว่าระวังโดนตัดนิ้วนะครับ
ใครมันส่งมาเนี่ย
เห็นไหมเป็นสองนิ้วเลยอะ แล้วคือคือ
นี่มันส่วนตัวไปสักนิดหนึ่งนะ
เป็นหนองนะต้องกรีดออกอะ
ฮะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยผมไป
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลเพราะรู้สึกตอนนี้เริ่มสุเป็นสังคมผู้สูงวัยสงสัยไปหมด ก็เอ๊ะเราบางทีแน่นหน้าอกนะ เห็นข่าวอะไรบางทีแน่นหน้าอก
ค่ะ
ไม่รู้เป็นเพราะข่าวหรือเป็นเพราะอะไรหรือเป็นเพราะร่างกายบางทีน้องไบร์ทดูเวลาเขาแย่งชิงอะไรกับบางทีดูแล้วแน่นหน้าอก หรือบางทีเห็นอะไรไม่ไม่ได้ดังใจก็แน่นหน้าอก
เออค่ะ
ถึงต้องระบายออกมาในบางครั้งจำได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลยไปหาหมอ
ค่ะ
ก็ปรึกษากันว่าคุ้มค่าใช่ไหมที่กับการที่จะฉีดเขาเรียกอะไรนะ อ่า
ฉีดสีเหรอคะเพื่อที่จะดูเส้นเลือด
ฉีดสี ใช่เดี๋ยวจะรู้ผลวันนี้แหละว่าผมจะต้องลาท่านผู้ชมไปบายพาสไหม น้องไป
ไม่มี
อ่า จังหวะนี้คือประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมรับประทานฟาร์มเฮาส์สักนิดนึงก่อนได้ไหมอ่ะคุยก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
ผมแกะทุเรียน
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนแกะทุเรียนที่ นี่เราคุยเรื่องข่าวหรือคุยเรื่องอะไร อยากจะฟังกันจริงๆเหรอ
คือพี่ยุทธแกะทุเรียนเก่ง
น้องไบร์ท
โดยไม่ใส่ถุงมือค่ะ
ให้ทางพี่เดินมั่ง ฮะ
พี่ยุทธแกะเก่งจริงแกะทุเรียน
คือผมจะไม่ใช้ผ้า
ค่ะ
ไม่ใช้
ถุงมือ
ถุงมือผมจะใช้มือเปล่า น้องไบร์ทก็จะเห็นใช่ไหม
ใช่
นี่บางคนจะไปเอาภาพท่านนายกถือทุเรียน
ค่ะ
กับคุณพิธาถือทุเรียนมาเปรียบเทียบว่าจับทุเรียนเป็นไม่เป็น
อืม
มันเป็นประเด็นกันก่อนหน้านี่กูโยงไอ้ข้าโยงไปทำไมเนี่ย
อืม
คือผมเป็นคนที่เป็นลูกแม่ค้าไง
อืม
เพราะฉะนั้นผมหยิบทุเรียนได้บางทีน้องไบร์ทดูปุ๊บเป็นไงเป็นรูๆ
อืมอืมใช่มือพี่ยุทธอะบางทีมาเป็นรู
อ่ะแต่เดี๋ยวมันก็หายไป คราวนี้ปลอกมันเป็นทุเรียนพันหนามคม หรือไงก็ไม่รู้ไม่รู้สึกตัวปอกเปิดเสร็จเรียบร้อยใส่กล่องรับประทานเสร็จสับดูดนิ้วด้วย
อืม
แล้วเอาเข้าตู้ก็รู้สึกว่ามันมีเจ็บๆเหมือนมันบาด
อืมทั้งสองนิ้ว
น้ำมันต้องบาด ไม่คิดอะไรเพราะเราก็เคยเป็นปอกทุเรียนเป็นเรื่องปกติมาก
ค่ะ
ผ่านไปสามสองวันเฮ้ย มันจะไม่เจ็บ
อืมเจ็บด้านในลึกๆใช่ไหม
อีกวันหนึ่งปรากฏเอาเขาลงไปเฮ้ยเดี๋ยวทุเรียนเขาเดือดร้อน คือ ไอ้มันเริ่ม เริ่มเป็นวง
เริ่มอักเสบไง
เริ่มอักเสบแต่มันก็เจ็บๆนะมันก็ทนได้อะไม่ได้มีปัญหา ก็คิดแบบทางการแพทย์เลยว่าขณะนี้ภูมิต้านทานในร่างกายเรากำลังต่อสู้กับเชื้อ
อืม
มันต่อสู้อยู่ เราก็เลยต้องการให้ร่างกายแสดงเห็นให้มึงสู้สิ ปรากฏว่าผ่านไปผมก็ไม่คิดอะไร พอไปตรวจร่างกายเรื่องหัวใจก็เลยถามกับพยาบาลนักเทคนิคการแพทย์ที่อยู่ในห้องตรวจ คิดว่าเรื่องใหญ่ไหม
ค่ะ
ลองถามก่อน เขาก็บอก
ใหญ่
หาหมอก็ดีนะคะ ไปโดนอะไรมาคะ อ๋อปอกทุเรียน
ค่ะ พยาบาลหัวเราะ
ปอกทุเรียนเองเหรอคะ อายนะ
มือเปล่าด้วยค่ะ
ปรากฏว่าท่านผู้ชม โรงพยาบาลกรุงเทพท่านก็ดีมากถ้าไม่ยอมปล่อยผมกลับ นัดหมอ นัดหมอคุณหมอท่านนี้ เป็นหมอเกี่ยวกับศัลยกรรมเลยน้องใบ
ค่ะ
เพราะตอนนั้นมันก็เย็นละ ตอนแรกนัดหมอผิวหนังผมช้าจนกระทั่งหมอกลับไปก่อนก็เลยเป็นหมอศัลยกรรม ท่านก็ตรวจสอบอืมมันอะไรยังไงนะเสร็จสับปุ๊บเดี๋ยวขอหมอผมก็คิดไว้ก่อนเลย ถ้ากรีดไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องกรีดเพราะอะไรผมกลัว เข็มยังกลัวเลย นึกภาพเลยที่ไม่หาหมอเพราะจะกรีด
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าอ๋อไม่ไม่เดี๋ยวหมอขอเขี่ยหนังกำพร้าสักนิดหนึ่งนะ เขี่ยหนังกำพร้า แล้วจะดูว่ามันเป็นอะไร คาดว่าผมก็คิดเองอาจจะมีหนามเสี้ยนเข้าไปอยู่ไหม
อืมอาจจะหนามทุเรียนฝังอยู่ข้างใน
อ่าแต่เดี๋ยวนี้ภูมิต้านทานผมกำลังต่อสู้อยู่ใช่ไหมถูกต้อง หมอบอกเออใช่ เนี่ยมันแล้วต่อสู้ไงมันเริ่มแพ้แล้วเนี่ยมันเริ่มเป็นวงแล้ว
อะค่ะ
ปรากฏหมอบอกก็ยังสู้ได้ไม่ให้มันลามไง ตอนนั้นใจเริ่มคิดเฮ้ยตัดนิ้วเปล่าวะ เดี๋ยวนี้คิดเยอะ ปรากฏยังไงนี่คนดูห้าหกหมื่นเลยเหรอเรื่องอะไรเนี่ยไร้สาระจริงๆ อันนี้เป็นความรู้สักนิดหนึ่งท่านผู้ชมผมเนี่ยทฤษฎีผมถูกคือภูมิต้านทานเราสู้
ค่ะ
หมอก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอขอเขียนหนังกำพร้าสักนิดหนึ่งนะหมอโรงพยาบาลกรุงเทพน่ารักมาก ไม่กรีดใช่ไหมครับอ๋อไม่กรีดไม่กรีดเขียนหนังกำพร้า ทุกอย่างปุ๊บอ่าพอจะอยู่ได้ไหมหรือจะนอนเตียง คือถ้าทำแค่นี้นอนเตียงมันจะดูน่าเกลียดไปสักนิดนึงอ๋อผมได้สบายแต่ไม่มองเลย สักพัก มันก็ไม่เจ็บนะ
ค่ะ
คือไอ้เนื่องจากมันระบมอยู่
อืม
มันก็จิ๊ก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  สักพัก ปุ๊ อุ้ย อันนี้ดูสิหนองมันพุ่งออกมา แล้วหมอเดี๋ยวหมอขอเคลียร์ตอนนั้นคิดในใจแล้วไหนบอกขอแค่ดูหนังกำพร้า มันลงไปแล้ว
กรีดเอาหนองออกมาเลย
สักพักปุ๊อุ้ย
ได้ยินเสียงดังปุเลยเหรอคะหรือรู้สึก
ดิดดิดดิดรู้สึกออกมาอีกรูหนึ่ง
อุ้ย
ในบาดแผลเดียวกัน
อุ้ยมันเหมือนมัน
ก็เลยปรากฏว่า ก็ได้ดึงตอนนั้นเริ่มเจ็บแล้ว เริ่มเจ็บแล้วเริ่มด่าหมอในใจแล้วไหนบอกหนังกำพร้าน้ำเสร็จสำก็ผ่านไป สักพัก คือมันสองนิ้ว
ก็สามสองข้าง
เหมือนหมอบอกหมอคาดว่าจะเป็นแบบเดียวกันเลยนะ พร่ำก็ให้แบบเดียวกัน สองกระเปาะหนองเหมือนกัน
มีต่อมหนองสองต่อม
นี่เป็นความรู้เลยท่านผู้ชม รู้นิดๆเนี่ยมันเป็นสองกระเปาะหนองซึ่งได้ดำเนินการเรียบร้อย แล้วก็ได้พันแผลเรียบร้อยหมดใส่ยาอะไรเรียบร้อยแล้วบอกอย่าโดนน้ำ ลองไป พี่ไม่ได้พี่ต้องโดน
มันมันเป็นมือด้วยพอดีนิ้วโป้งด้วยอะค่ะ
แล้วมันคือนิ้วโป้ง คือถ้ามันนิ้วอื่นเนี่ยน้องใบนึกดูสิ มันไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงนิ้วโป้งได้ในชีวิต
ใช่
แปรงฟันก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ โดนเป็นโดนนี่หมอดูอยู่ป่ะ
<laughs> โดนน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ
ผมก็เลยโดนก็ทำใหม่โดนก็ทำใหม่โดนก็ทำใหม่เอาละทั้งหมดนี้ไม่ใช่อะไรเมื่อวานนี้ที่ท่านที่ติดตามเพจกรรมกรข่าว จะเห็นว่ามันเงียบหายไป
จะเห็นว่ากรรมกรเงียบหายไป
เพราะมันไม่ถนัดเลย
<laughs> กรรมกรข่าวเงียบหายไปพิมพ์ไม่ได้ค่ะ
มันใช้มือถือลำบากมากเลย มันมีพัตเตอร์แล้วมันรูดไม่ขึ้น
กรรมกรข่าวพิมพ์ไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบร์ทเนี่ยมันลำบากนี่ นี่ ผมก็เลยบอกท่านผู้ชมว่าเมื่อเช้านี้ ผมมาถึงผมก็ปฏิบัติการถอดและล้างน้ำเกลือแล้วใส่ยา พลาสเตอร์ใช้ไม่เป็นเลย
มันเป็นพลาสเตอร์แบบกันน้ำใช่ไหมคะมันก็ต้องมีตัวแปะแล้วเราก็ต้องลอกมันออกพี่ยุทธก็ไม่ลอกค่ะแปะลงไปทั้งอย่างนั้นเลย
อืม แล้วมันก็จะห้อยจนท่านผู้ชมหลายท่านนิ้วคุณสรยุทธเป็นอะไรคะ
ก็จะเห็นสีแดงๆที่มันเป็นจุดที่มันจะต้องดึงลอกออกอ่ะก็ห้อยอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งมีพี่ทีมงานอีกคนนึงมาช่วยดึงออกให้
อืม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องอะไรเลยแต่ว่า
ค่ะ
ผมเคยคิดมาตลอดว่า ภูมิต้านทานเราสามารถจะสู้กับมัน
อืม
แต่เรื่องนี้เป็นความรู้นะ เป็นความรู้ก็เพราะว่าข้อที่หนึ่งต้องตรวจสอบตัวเองก่อนว่าฉีดบาดทะยักหรือยัง
อ่าค่ะ
คือมันมีเชื้อซึ่งอยู่ตามผลไม้มันเกิดขึ้นได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น จริงๆก็ควรจะให้คนอื่นเขาปอกเถอะ
หรือไม่ก็ต้องใส่ถุงมือมีอุปกรณ์ป้องกัน
เป็นบทเรียนเลย นี่มันก็เลยเกิดประเด็นเนี่ยใช้ชีวิตยากเลยน้องใบ ใช้ชีวิตยากมากโดยเฉพาะที่ผมติดมากๆคือติดโซเชียล
ค่ะ
ทำอะไรยากมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย แทบไม่ได้โพสเลยน้องใบ
ค่ะ
จะเห็นใช่ไหม
ใช่เห็นพี่หายหายไปเลย
ฮะ
หายเงียบไปเลย
เออพี่ไม่ได้อะไรหรอกมันพยายามจะไถอยู่มันลากลำบากมันเวลา ข่าวเคิร์มันต้องมีการเขียนใช่ไหมเขียนแล้วอักษรมันผิดหมดเลยอะ
ค่ะ
เพราะมันต้องใช้นิ้วโป้งไง
มัน พิมพ์ไม่ได้ใช่
มันไม่สามารถจะแบบนี้ มันถนัดแบบนี้แล้วมันนิ้วโป้งทั้งคู่จบเลยจบเลย แล้วนี่สกปรกมากเลยเนี่ย
ดำหนังสือพิมพ์